ตอนนี้เราอยู่ที่บรัสเซลส์ เดี๋ยวเราจะไปกินวัฟเฟิลกันนะ เป็นจัตุรัสที่สวยงามนะคะ สวยมาก เช้าสายบ่ายเย็น นี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของประเทศเบลเยียมค่ะ ด้านหน้าเรานะคะก็คืออนุสาวรีย์ทรงม้าของคิงอัลเบิร์ตที่ 1 กษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งราชอาณาจักรเบลเยียม ประเทศที่เพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่ถึง 200 ปีนี่เองค่ะ เบลเยียมนะคะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปยุโรป เนื่องจากมีทำเลดีอยู่ติดทะเลเหนือ เป็นทางผ่านของเส้นทางการค้าในยุโรปทำให้ถูกมหาอำนาจรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ออสเตรีย สเปน หรือเนเธอร์แลนด์ ผลัดกันเข้ามาปกครองตลอดประวัติศาสตร์เกือบ 800 ปี ทีนี้ในปี 1830 ชาวเบลเยียมก็ลุกฮือกันประท้วงนะคะ เพื่อปฏิวัติการปกครองของราชวงศ์ออเรนจ์ของเนเธอร์แลนด์ จนชาติมหาอำนาจในตอนนั้นนะคะ ก็มีรัสเซีย รัสเซีย ออสเตรีย อังกฤษ และฝรั่งเศส ทั้ง 5 ประเทศนะคะ ได้มาประชุมกันที่ลอนดอน เพื่อยุติสงครามไม่ให้ลุกลามใหญ่โต และสุดท้ายนะคะ เบลเยียมก็ได้รับไฟเขียวจากทั้ง 5 ชาติ ให้สามารถปลดแอกเป็นเอกราชจากเนเธอร์แลนด์ได้ และเพื่อให้ได้รับการยอมรับในฐานะประเทศใหม่นะคะ เบลเยียมก็เลยเลือกที่จะใช้การปกครองระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ให้เหมือนประเทศอื่นๆในยุโรปช่วงนั้น แต่เนื่องจากเบลเยียมไม่มีกษัตริย์ของตัวเอง ก็เลยได้ไปเชิญท่านลีโอโพลนะคะ ซึ่งเป็นทายาทของดยุคแห่งเมืองแซกซ์โคเบิร์กของเยอรมัน มาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของเบลเยียมในปี 1831 และมีกรุงบรัสเซลส์เป็นเมืองหลวงของประเทศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากได้รับเอกราชนะคะ ที่กรุงบรัสเซลส์ก็เริ่มโครงการปรับปรุงเมืองครั้งใหญ่เลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเราเดินขึ้นเนินไปจะเป็นเขตของพระราชวัง รัฐสภา แล้วก็สถานที่ราชการต่างๆ แต่ถ้าเราเดินลงเนินไปนะคะ ก็จะเป็นย่านการค้าที่เป็นศูนย์กลางของการค้าขายมาหลายร้อยปีแล้ว ก็จะมีทั้งอาคารเก่าแก่และบางจุดก็กลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมบ้าง ดังนั้นหนึ่งในโครงการปรับปรุงเมืองที่สำคัญก็คือการสร้างศูนย์การค้า Royal Saint Hubert Gallery ด้านหน้านี้เลยนะคะ
มาถึงแล้ว Galerie Royale Hubert
ห้างนี้เป็นอดีตย่านช้อปปิ้งหรูหราสำหรับบรรดาไฮโซชนชั้นสูงในสมัยก่อน ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆในบรัสเซลส์เลยนะคะ ใครมาเที่ยวบรัสเซลส์ก็น่าจะได้มาเดินที่นี่กัน ตรงกลางนะคะก็จะเป็นทางเดินยาวเลยค่ะ มีร้านค้าสองฝั่ง ตัวอาคารจะสร้างในสไตล์เรเนซองส์แบบอิตาลีนะคะ ข้างบนทำเป็นกระจกโค้ง มีตกแต่งด้วยรูปปั้นแบบกรีกโรมัน เปิดทำการมา 175 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันชั้น 2 นะคะ จะเป็นโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ให้เช่า ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นร้านค้าคาเฟ่ ร้านขายขนมของฝาก ก็มีตั้งแต่แบรนด์เนมต่างชาตินะคะ แล้วก็แบรนด์ local พวกถุงมือ หมวก รองเท้าค่ะ ที่ห้างนี้ยังมีโรงหนังโรงละครเก่าแก่นะคะ ที่ยังเปิดทำการอยู่ด้วยค่ะ
มันขายพวกกระจุกกระจิกน่ารัก กระตงตุ๊กตา แนวนี้ แถมขายหมวก อยากซื้อหมวกไปใส่จังๆ ชื่อหมวกสีเหลืองเนี่ยสวยดีนะคะ อันละ105 ยูโร นี่ก็มีร้านขายรองเท้าหนัง แบบหรูหรา สั่งตัดได้นะคะเนี่ยดูแล้ว
ร้านค้าในนี้นะคะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าและเริ่มทยอยปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนช่วงดึกนะคะ เขาจะมีการเปิดไฟด้วยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวตรงกับวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจะมีเป็นโชว์แสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ ชื่อของถนนที่ตัดผ่านด้านหน้าห้างเมื่อกี้นะคะ จะแปลตรงตัวว่าถนนตลาดสมุนไพร เนื่องจากบริเวณโดยรอบนี้นะคะ เคยเป็นตลาดมาก่อนดังนั้นถนนหลายสายก็เลยตั้งเป็นชื่อของของที่ขายในตลาด มีตั้งแต่ถนนตลาดขายไก่ขายเนื้อ ถนนปลาแฮริ่ง ถนนเนย ถนนขนมไข่ฝรั่งเศสก็มีนะคะ ซึ่งปัจจุบันบริเวณนี้ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหาร ร้านขนมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ เมนูเด็ดเมนูดังของเบลเยียมก็รวมไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ และสำหรับมื้อแรกในบรัสเซลส์นะคะ ต้องเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เบลเยียมวัฟเฟิล
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปกินกัน อยากกินวาฟเฟิลมากเลยตอนนี้ สั่งเป็นวาฟเฟิลแบบเบลเยียมแล้วนะ ก็คือมีสตรอเบอรี่ ครีมสด แล้วก็ฮาเซลนัทนะคะ จะเต็ม 10 ยูโรนะคะ กินสตรอเบอรี่ก่อน ครีม
วาฟเฟิลที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ จะเรียกว่าบรัสเซลวัฟเฟิล ตัวแป้งจะแบบเนื้อเบากรอบ แล้วก็ไม่หวานเลยค่ะ
อืม
ส่วนอีกแบบนะคะจะเป็นวาฟเฟิลกลมๆ เรียกว่า Liège Waffle เนื้อจะนุ่มแล้วก็หนึบมีความหวานในตัวแป้ง
แน่น หวานจริงนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรหวานๆข้างบนแล้วนะคะ เติมฟองอันเนี้ยโอเคเลยวิปครีมให้มันเค็มๆนิดนึง
ถัดจากเบลเยียมวาฟเฟิลนะคะ เรามาเติมความหวานกันต่อด้วยเบลเยียมช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตในเบลเยียมนะคะ มีประวัติเริ่มมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 เป็นช่วงที่เบลเยียมยังอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน ก็เลยได้รู้จักโกโก้นะคะ ที่สเปนนำเข้ามาจากทวีปอเมริกา เบลเยียมช็อกโกแลตได้มีการพัฒนาทั้งรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และคุณภาพที่ได้รับการยอมรับ จนเป็นที่นิยมของคนทั่วโลก และกลายเป็นเมืองหลวงของช็อกโกแลตในที่สุด ปัจจุบันมีร้านช็อกโกแลตกว่า 2,000 ร้านในประเทศ อย่างที่บรัสเซลส์นะคะ ก็มีร้านขายช็อกโกแลตอยู่เยอะมาก มีอยู่ทุกมุมถนนเลยค่ะ
ช็อกโกแลตนะคะ
ถ้าพูดถึงเบลเยียมช็อกโกแลตระดับพรีเมียมนะคะ ก็จะมียี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างโกดิว่าหรือริโอนิดัส อย่างร้านแมรี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียง ร้านนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1919 โดยมาดามแมรี่ที่เป็น chocolatier ผู้หญิงคนแรก ซึ่งรสชาติและคุณภาพก็เป็นที่ยอมรับและก็ได้รับความนิยมจากเหล่าราชวงศ์ด้วยค่ะ ร้านตรงข้ามนะคะคือร้านนอยเฮาส์ผู้ก่อตั้งร้านนี้นะคะ เป็นคนคิดค้นเมนูพลารีนช็อกโกแลตที่เห็นด้านหน้านี้เลย ด้านนอกจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ตรงกลางจะสอดไส้ถั่วและคาราเมล ร้านที่อยากแนะนำคือร้านนี้เลยนะคะ ชื่อร้านเกแล มีขายเฉพาะในเบลเยียมด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะดังเรื่องดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อย่างดาร์ก 85% เนี่ยก็จะเป็นสินค้าขายดีของร้าน ลองซื้อช็อกโกแลตตรงตู้เคาน์เตอร์กลับไปกินคืออร่อยมากเลยค่ะ อร่อยทุกแบบเลยค่ะ ประทับใจ ก็เลยอยากบอกต่อค่ะ ใครมาเที่ยวเบลเยียมก็อย่าลืมแวะมาร้านเกแลกันนะคะ
โอ้ขายหลายอย่างมากเลยนะ มีขาย ขนมท้องถิ่นนะคะ ของที่นี่ก็จะเป็นเหมือนน้ำตาล 9.9 ยูโรนะคะ ต่อ 200 กรัม เขาก็จะมีขายเป็นช็อกโกแลต ฮอตช็อกโกแลตเพื่อเอาไปจุ่มนมนะ แล้วก็กินได้ ตกแต่งสวยงามมากค่ะ
มาต่อกันที่อาหารคาวกันบ้างนะคะ วันนี้เรามากินที่ร้านเลอมามิตอง ก็สั่งเป็นเซตเมนูนะคะ ราคา 32 ยูโร จานแรกนะคะจะเป็นหอยแมลงภู่อบ ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมเลยนะคะที่เบลเยียม เขาก็จะนำหอยแมลงภู่นะคะมาอบกับไวน์ขาวแล้วก็เครื่องเทศ พวกกระเทียม ผักชีฝรั่ง แล้วก็ขึ้นฉ่าย ก็ทำให้รสชาติเนี่ยมีความเผ็ดนิดๆนะคะ ถูกปากไม่เลี่ยนเลยค่ะ เสียดายว่ามาเป็นแบบจานเล็กนะคะ เป็นแบบจานเรียกน้ำย่อย ส่วนจานหลักนะคะจะเป็นเมนู beef carbonade ก็จะเป็นเนื้อตุ๋นเบียร์ดำแบบเบลเยียมนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ Belgian fries สำหรับคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยกินแล้วก็อาจจะมึนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าหอยแมลงภู่เมื่อกี้ก็ใส่ไวน์แล้วก็เนื้อตุ๋นจานหลักนี่ก็ใส่เบียร์อีก แต่แนะนำเลยนะคะร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ออกมาจากห้างนะคะ ที่เที่ยวถัดไปที่เราจะไปกันเนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเบลเยียม และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ตรงกรองปลาสจัตุรัสกลางเมืองที่สวยเป็นอันดับต้นๆของยุโรป เรียกว่าถ้าไม่ได้มาเหยียบที่นี่นี่ถือว่ามาไม่ถึงเบลเยียมเลยนะคะ ก่อนมาเที่ยวเนาะเวลาเราอ่านข้อมูลเขาก็จะบอกว่าที่เนี่ยแบบสวยมากเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดในยุโรปนะคะเราก็แบบ มันจะสวยขนาดไหนแต่พอมาเห็นกับตาก็คือแบบสวยจริงๆสวยทุกตึกเลยนะคะแบบมองไปทางไหนก็สวย ส่วนอาคารที่โดดเด่นที่สุดในกรองปลาสนะคะก็คือศาลาว่าการกรุงบรัสเซลส์ด้านซ้ายมือนี้เลยที่นี่ใช้เป็นที่ทำการของเทศบาลกรุงบรัสเซลส์มาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ หอคอยสูงที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุเกือบ600ปีแล้วค่ะ ด้านบนประดับด้วยตัวบอกทิศทางลมที่เป็นรูปของเซนต์ไมเคิลปราบมังกรที่เห็นเป็นหางม่วงๆเนี่ยนะคะตอนนี้ของจริงเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์กรุงบรัสเซลส์ค่ะ ส่วนอาคารเล็กๆนะคะที่อยู่ล้อมรอบกองปลาร์คนะคะในอดีตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น guild house ใช้เป็นที่ทำการของสมาคมพ่อค้าช่างฝีมือต่างๆนะคะอย่างเช่นช่างขนมปังช่างไม้ปัจจุบันชั้นล่างก็จะเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหาร เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของกรองปลาสนะคะที่แตกต่างจากจัตุรัสใหญ่ๆในยุโรปก็คือที่นี่ไม่มีโบสถ์ตั้งอยู่เลยในจัตุรัสนี้นะคะจะมีแต่สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของอำนาจสภาเมืองและยุคแล้วก็พ่อค้าช่างฝีมือสมกับที่เป็นเมืองการค้าที่สำคัญในยุโรปตอนเหนือค่ะ ที่เบลเยียมนะคะจะแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 3 เขต ก็คือเขตแฟลนเดอร์ทางเหนือที่อยู่ติดกับเนเธอร์แลนด์จะใช้ภาษาดัตช์เป็นหลัก ในขณะที่เขตวอลโลเนียทางใต้อยู่ติดกับฝรั่งเศส ก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก ส่วนกรุงบรัสเซลส์ที่เป็นเมืองหลวงที่อยู่ตรงกลาง ก็จะใช้ทั้งสองภาษานะคะที่เป็นภาษาราชการของเบลเยียม พวกป้ายชื่อสถานที่ต่างๆ ก็จะมีเขียนไว้ทั้งภาษาฝรั่งเศสและภาษาดัตช์ค่ะ ซึ่งจัตุรัสใหญ่ตรงใจกลางเมืองหรือกรองปลาสนะคะ จะเป็นชื่อในภาษาฝรั่งเศส ส่วนชื่อในภาษาดัตช์นะคะ จะใช้คำว่า Grote Markt ที่แปลว่าตลาดใหญ่ เนื่องจากบริเวณนี้นะคะ แรกเริ่มเนี่ยจะเป็นลานกว้างใช้เป็นตลาดค้าขายสินค้ามาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 13 แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็มีการสร้างอาคารโดยรอบนะคะ ตามการเติบโตของเมือง โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 15 มีการสร้างศาลาว่าการเมืองนะคะ ในสไตล์โกธิกที่โดดเด่นด้วยหอคอยสูงตระหง่าน ฝั่งดยุคเองผู้ครองเมืองนะคะ ก็ไม่ยอมน้อยหน้า สั่งให้สร้างอาคาร King's House เพื่อใช้เป็นที่ทำงานนะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกันเลย เป็นอาคารสไตล์แฟลมโบยองโกธิกนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายคล้ายกับเปลวเพลิง ส่วนสมาคมพ่อค้าช่างฝีมือต่างๆเนี่ยก็เริ่มมาสร้าง Guild House นะคะ โดยรอบจัตุรัส แต่แล้วในวันที่ 13 สิงหาคมปี 1695 กองทัพฝรั่งเศสนะคะ ได้ยกทัพมาถล่มเมืองบรัสเซลส์ โดยระดมยิงปืนใหญ่โจมตีเกือบ 3 วันเต็ม จนจัตุรัสและพื้นที่โดยรอบเกือบ 1 ใน 3 ของเมืองพังราบคาบ เหลือเพียงแค่หอคอยและโครงสร้างด้านหน้าบางส่วนของศาลาว่าการเมืองเท่านั้น สภาเมืองบรัสเซลส์และสมาคมพ่อค้านะคะ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันบูรณะอาคารโดยรอบจัตุรัสขึ้นมาใหม่ทันที อย่าง Guild House นะคะ จากเดิมที่เป็นไม้ ก็เปลี่ยนมาสร้างด้วยอิฐด้วยหินที่แข็งแรงขึ้น และตกแต่งด้านนอกอาคารนะคะ ด้วยสไตล์บาโรกที่หรูหรา ด้วยความที่อาคารทุกหลังถูกสร้างขึ้นมาใหม่พร้อมๆกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกัน และมีการควบคุมการออกแบบโดยสภาเมืองด้วย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อาคารโดยรอบกรองปลาสนะคะ มีความกลมกลืนเป็นอย่างดี สามารถผสมผสานสถาปัตยกรรมหลากหลายสไตล์เนี่ยได้อย่างลงตัว แต่ด้วยการบุกทำลายโดยกลุ่มผู้ประท้วง และสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18 ทำให้อาคารโดยรอบกรองปลาสทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้หลังจากที่เบลเยียมได้รับเอกราชแล้ว คิงลีโอโพลด์ที่ 2 ก็มีโครงการนะคะที่จะทุบตึกในกรองปลาสทิ้ง เพื่อปรับภูมิทัศน์ของเมือง โชคดีนะคะที่ได้คุณชาร์ลบูส นายกเทศมนตรีของกรุงบรัสเซลส์ณตอนนั้น ช่วยโน้มน้าวกษัตริย์ได้สำเร็จ และคุณชาร์ลบูสเองเนี่ยก็ได้ผลักดันนะคะ โครงการบูรณะอาคารในกรองปลาสให้กลับมาสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่อีกครั้ง กรองด์ปลาซที่สวยงามในปัจจุบันนะคะ ก็เป็นผลมาจากการ renovate ครั้งใหญ่นะในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โดยเฉพาะ King's House นะคะที่ทุบทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เลย อย่างด้านหน้าของ Guild House นี่นะคะ รูปปั้นเนี่ยก็คือมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะในช่วงศตวรรษที่ 19 ตอนนั้นนี่คือตรงไหนว่างวางรูปปั้นได้แปะทองได้นี่คือเขาจัดเต็มเลยนะคะ ด้วยความงดงามและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทำให้กรองด์ปลาซได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกตั้งแต่ปี 1998 ค่ะ เราสามารถเข้าชมด้านในของศาลาว่าการกรุงบรัสเซลส์ได้นะคะ ผ่านไกด์ทัวร์ official ภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งแบบ classic tour แล้วก็ panoramic tour ที่ขึ้นไปชมบนหอคอยได้ด้วยค่ะ อาคารกิลด์เฮาส์ด้านข้างศาลาว่าการเมืองนะคะ ที่มีดาวบนยอดตึก เคยถูกพังทิ้งไปนะคะ เนื่องจากไปตั้งขวางถนน แต่ก็ได้คุณชาบูสนะคะ อดีตนายกเทศมนตรีของกรุงบรัสเซลส์ที่หาเงินทุนนะคะทำให้สามารถสร้างขึ้นใหม่จนเหมือนเดิมได้ ดังนั้นถนนด้านข้างนะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นถนนชาบูสเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่าน และสถาปนิกที่ร่วมในโครงการบูรณะกรองด์ปลาซในครั้งนั้นนะคะ ก็ได้ว่าจ้างวิกเตอร์ฮอร์ตาสถาปนิกแนวอาร์ตนูโวชื่อดังนะคะ มาออกแบบผลงานประดับฝาผนัง เพื่อเป็นที่ระลึกและก็ขอบคุณคุณชาบูสที่ทำให้เราได้เห็นจัตุรัสที่สวยงามมาจนถึงปัจจุบัน ถัดมาข้างๆกันนะคะ จะเป็นอนุสาวรีย์ของคุณเอเวอร์ฮาร์ด ทิเซอร์คลาส มีความเชื่อว่าถ้ามาลูบแล้วจะโชคดีนะคะ นี่ลูบกันแบบจนสีลอกเลย ท่านเป็นฮีโร่ชาวบรัสเซลส์นะคะ ที่ปกป้องเมืองจากทหารเฟลมิชในสมัยศตวรรษที่ 14 จนถูกทหารฝ่ายศัตรูจับไปทรมาน แล้วก็มาเสียชีวิตที่ในอาคารหลังนี้ ดังนั้นหลังจากที่บูรณะตึกนี้เสร็จ ท่านชาบูสก็เลยสั่งให้สร้างรูปปั้นนี้ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกในปี 1902 นักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะมาลูบกันนะคะ จะให้โชคดีโชคดี ออกมาจากกรองปลาสนะคะ ทุกคนด้านหน้าเนี่ยกำลังเดินไปที่จุดหมายเดียวกันเลยนะคะ เพื่อมายลโฉมน้ำพุเด็กยืนฉี่ชื่อดัง หรือมันเนเกินพีซนั่นเอง มันเนเกินพีซนะคะ เป็นชื่อในภาษาดัช แปลตรงตัวเลยค่ะว่าเด็กชายกำลังยืนฉี่ ก็มีหลายตำนานนะคะ ว่าทำไมต้องทำเป็นรูปนี้ แต่ที่นิยมเล่ากันมากที่สุดก็คือมีเด็กชายคนหนึ่งมาพบสายชนวนระเบิดกำลังติดไฟ จึงฉี่รดชนวนระเบิดนะคะ เพื่อช่วยดับไฟแล้วก็ช่วยป้องกันเมืองไว้ได้ ชาวเมืองจึงทำรูปแกะสลักนี้ไว้เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญของเด็กน้อย ถึงจะดูเล็กๆไม่เห็นมีอะไรนะคะ แต่น้ำพุนี้นี่เป็นของเก่าแก่อายุเกือบ 400 ปีแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของเมืองบรัสเซลส์เลย ดังนั้นที่เราเห็นด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นตัวก๊อปปี้เพื่อป้องกันคนมาขโมย ของจริงเนี่ยเขานำไปเก็บรักษาไว้นะคะ ใน City Museum ตรงกองปลาสค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถตามไปชมกันได้นะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปหาเด็กหญิงฉี่กัน
นอกจากเด็กชายยืนฉี่นะคะ ที่บรัสเซลส์เนี่ยเขายังมีรูปปั้นเด็กผู้หญิงนั่งฉี่กับหมายืนฉี่ด้วยค่ะ น้ำพุชองเนอเกอร์ปิสเนี่ยนะคะเพิ่งสร้างเมื่อปี 1987 นี่เอง เนื่องจากเจ้าของร้านอาหารในซอยนี้เขาอยากหากิมมิคโดนๆนะคะ เพื่อเรียกลูกค้าให้เดินมาที่ซอย เลยสร้างน้ำพุเลียนแบบมันเนอเกินพีซขึ้นมานะคะ โดยเปลี่ยนเป็นเด็กผู้หญิงนั่งฉี่แทน ตอนนี้น้องถูกขังไว้นะคะ ป้องกันคนมาทำร้าย
ก็มีร้านอาหารอยู่ข้างๆนะหอมมากเลย เราเดินมาชม ชองเนอเกอร์พีสนะคะ เป็นผู้หญิงฉี่ ก็ขำดีนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันต่อที่บรัสเซลคาธีดรัลนะคะ ที่เที่ยวสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ที่นี่เป็นโบสถ์คาทอลิกนะคะ สร้างในสไตล์ของโกธิกตั้งแต่ยุคกลางนะ มีอายุเกือบ 800 ปีแล้วค่ะ ด้านในเนี่ยจะประดับด้วยกระจกสีสเตนกลาส อย่างอันนี้นะคะจะเป็นภาพ The Last Judgment การพิพากษาครั้งสุดท้ายในวันสิ้นโลก ใครทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์นะคะ มีชีวิตเป็นนิรันดร์ ส่วนใครทำบาปก็ตกนรกไป มหาวิหารนี้นะคะ เป็นโบสถ์หลักของกรุงบรัสเซลส์ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยใช้จัดงานพระราชพิธีสำคัญของราชวงศ์ อย่างงานแต่งงานของคิงฟิลิป กษัตริย์องค์ปัจจุบันของเบลเยียมนะคะ เมื่อปี 1999 ก็จัดขึ้นที่โบสถ์นี้ค่ะ
ชมบรรยากาศด้านนอกกันต่อเลย
วันนี้ขอลากันไปด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของจัตุรัสกองปลาสนะคะ
บอกเลยว่าจัตุรัสนี้สวย อันดับหนึ่งในยุโรปได้เลยนะ ยิ่งตอนเปิดไฟตอนกลางคืนนะ ไม่มีจัตุรัสไหนที่แบบเปิดไฟตอนกลางคืนแล้วสวยขนาดนี้แน่นอน คือทุก อาคารก็คือมีการจัดไฟพร้อมใจกันเปิดตอนกลางคืน ประกอบกับรูปปั้นของประดับสีทองๆตามตัวตึกเนี่ยยิ่ง ส่งความสวยสะท้อนแสงตอนกลางคืนสุดๆไปเลยค่ะ ต้องมาเลยค่ะตอนกลางคืน สวยจริงๆ สวยๆๆ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ